แผลสมานตัวไวแล้วก็รู้สึกว่าความเจ็บปวดมันแทบไม่มีแล้วแทบไม่มีดีกว่า ชื่อณัฐวิภาชื่อมั่นคงนะคะ ชื่อเล่นชื่อนุกเป็น PR แล้วก็เป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นของ Bangkok Smile Clinic ค่ะ จริงๆแล้วค่ะได้ตัวเองมีความกังวลในเรื่องของ รอยยิ้มมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะค่ะเพราะเราเป็นคนเหงือกเยอะแต่เราก็ไม่เคยรู้วิธีมาก่อนว่ามันจะสามารถแก้ไขด้วยปัญหาไหนได้มันมีเทคโนโลยีการตัดเหงือกที่คุณหมอได้นำเครื่อง Laser ตัวใหม่เป็นเทคโนโลยีล่าสุดเราก็เลยเกิดความสนใจเฮ้ยว่ามันสามารถทำได้จริงไหมก็เลยเข้าไปถามคุณหมอดูปรากฏว่า มันเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ แผลหายไว แผลสวยแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่ปลอดภัยด้วยค่ะก็เลยสนใจปรึกษาแล้วก็มีหลายคนแนะนำว่าก็ลองทำดูสิ ตอนทำไม่เจ็บตอนทำเสร็จแล้วอ่ะหลังจากยาชาหายอ่ะมันก็มีปวดบ้างแต่เป็นปวดแบบทนได้ปวดแบบจะกินยาก็ได้ไม่กินยาก็ได้แต่ตัวเองขอก็กินแค่กินยาพาราแก้ปวดปกติแล้วก็ไม่มีอะไร ก็คือโอเคมาก จริงๆหลังจากที่ตัดใหม่ๆใช่ไหมมันอาจจะมีรอยถลอกบ้างเล็กๆขาวๆเหมือนแผลรอยถลอกแต่มันไม่ได้น่าเกลียดอย่างนั้นน่ะมันก็เหมือนเป็นเรื่องปกติแต่ก็แค่อย่างที่บอกคือ 3-4 วันก็คือไม่มีแล้วไอ้รอยตรงนั้นมันหายไปเลย3 วันมันก็หายแล้วนะมันก็หายแบบเป็นเหงือกแดงๆของเราปกติเลยหายไปแล้วง่ายมากคุณหมอมือเบาแล้วก็ให้บริการดี take care ดีอันนี้คือเราประทับใจตรงนี้ ระวังเวลาเรื่องของแปรงฟันแค่นั้นเองเพราะว่าอย่าออกแรงเยอะมากเพราะเหมือนเราเพิ่ง Laser เหงือกมาเนาะอาจจะต้องระวังนิดนึงแต่ก็นอกนั้นก็คือปกติ โอเคเรื่องของผลลัพธ์จากคนรอบข้างเนี่ย หลายคนนะเพื่อนไปเจอเพื่อนมาเพื่อนก็บอกว่าเราเป็นคน ยิ้มเก่งมากขึ้นกล้ายิ้มมากขึ้นแล้วก็ แบบกล้าพูดแบบมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มันสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เคยมีวิดีโอคอลกับเพื่อนด้วยแบบช่วงนี้โควิดเนาะคุยกันทางไกลอย่างเงี้ยเพื่อนก็ยิ้มแล้วมันสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแม้แต่มองในกล้องก็เห็นมันอาจจะเหมือนดูเหมือนเวอร์นะแต่มันแค่เป็นการ Laser เหงือกเล็กๆที่ทำให้ความมั่นใจเรากลับมาได้เยอะมาก คือเราคนรักสวยรักงามอยู่แล้วแล้วคราวนี้ก็คือถ้าบางคนแบบถ้ารู้จักกันจริงๆคือเมื่อก่อนเราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้ายิ้มเยอะ เพราะถ้ารู้ว่าเรายิ้มเยอะคือเหงือกก็จะเห็นเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือมั่นใจมาก แฮปปี้